อันนี้ลายสิงคโปร์นะ เป็นผ้าพันอินโดนะคะ สีดำนะ ตัวนี้มี มีสีแดง มีสีน้ำตาล แล้วก็มีสีเขียว ตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าผ้าตัวนี้สีเขียวนะคะ สีเขียว ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้ลูกค้าสั่งตัดทรง A มานะคะ A ทวิตนะคะ A ทวิตสูงๆเลยนะคะ ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าอินโดนะคะ แล้วก็ อยากได้สีเข้มๆก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นเขียวเข้มนะ เขียวเข้มกับดำเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันเพราะว่าตัวนี้เขียวเข้มมากอ่ะเปรียบเทียบสีให้ดูนะคะ อ่าเขียวเนี่ยจะเป็นเขียวเข้มๆเลยดูความต่างนะ แนะนำให้ดูความต่างนะคะ แล้วก็ มีสีน้ำตาลด้วยนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็สีแดงนะอ่าสีแดงสีน้ำตาลนี่เพื่อตัดไปหลายรอบแล้วนะ ตัดทรงป้าย ตัดทรงอะไรไปหลายรอบแล้ว รอบนี้เป็นสีเขียวบ้างเป็นเขียวเข้มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนใครที่สั่งตัดทรง A ทวิตนะคะ ตัวนี้มานะคะ รอรับได้เลยนะคะ